ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเชียงใหม่ CM Varity นะครับ คลิปนี้นะครับโอ๊ตก็อยากจะให้ FC ได้เห็นนะครับ หลายๆคนก็คงสงสัยว่าขึ้นเครื่องนะครับ ในต่างประเทศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เหมือนกับขึ้นเครื่องประเทศไทยทั่วไปนะครับเนาะเป็นสายการบินเล็กๆ ระหว่างจังหวัดนะครับ ก็คือเป็นสายการบิน SAS นะครับ สายการบิน SAS ก็เป็นในที่ฝั่งของยุโรปนะครับ แล้วก็เป็นของเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับ ตอนนั้นโอ๊ตมาจอดที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ พักเครื่องเมื่อก่อนนะครับ หรือว่าเดนมาร์กก็จะใช้สายการบินนี้ ซึ่งเขาจะมีบริการ กระเป๋านะครับ ก็ไม่ต้องโหลด สมมติว่าเราพักเครื่องเราไม่ต้องโหลดก็เดินตรงไปเลย รอบนี้ก็เช่นกัน ส่วนมากแล้วนะครับ ก็จะมีบริการ นะครับ ก็ เมื่อก่อนนะครับโอ๊ตก็มาสมมติว่าพักเครื่องเวลาเราจะต่อเครื่องนะครับ ก็จะมีบริการแบบว่าถ้าเราต่อประเทศนะครับ กระเป๋าเดินทางเราก็ไม่ต้องโหลดนะครับ เราก็ข้าม จังหวัดหนึ่งไปเลย แล้วก็ไปรอเอาจนถึงปลายทางเลยอย่างนี้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ไม่ต้อง หอบกระเป๋าหิ้วไปมาในขณะที่เราเปลี่ยนเครื่องนะครับ โอ๊ตก็เลยทำคลิปนะครับ นี้ไว้นะครับ เพราะว่าเวลาไปดูไบระหว่างดูไบไป ภูเก็ตนะครับ อาจจะไม่สะดวกในการถ่ายทำคลิปนะครับ ก็เลยถ่ายทำคลิปนี้นะครับ ท้องฟ้า กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ เป็นริมหน้าต่างเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ โอ๊ตได้ที่นั่ง C15 นะครับ ซึ่งนั่งขอบนะครับ แต่ว่าแอร์โฮสเตสใจดีบอกว่าถ้าโอ๊ตอยากนั่งตรงนี้ก็เปลี่ยนที่นั่งได้นะครับ
So, do you need any milk or sugar?
Yes, thank you very much.
Yes. There you are.
Yes. ก็ได้กาแฟฟรีนะครับ ดีนะครับ เมื่อกี้ที่ไม่ได้ซื้อ กาแฟนะครับก็เลยนี่ครับก็เป็นกาแฟฟรีจาก สนามบินนะครับ ก็น่าจะมีขนมปังด้วยหรือเปล่านะครับ ก็มีนมแถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็น้ำตาล1ซองนะครับ ก็เป็นการบริการที่ดีนะครับ เครื่องบินลำนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องบินลำเล็กนะครับ ระหว่างจังหวัดก็มีสองฟากฝั่งนะครับ3ที่นั่งกับ3ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีที่นั่งว่างนะครับ คือก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เมื่อกี้โอ๊ตก็เผลองีบไปแป๊บหนึ่งนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 40-50 นาทีนะครับ ไปออสโลนะครับ เมื่อกี้คุณป้าท่านนี้นะครับ ถัก knitting ไปด้วยนะครับ น่ารักมากๆนะครับ ก็เราก็มาชม ท้องฟ้ากัน จะติดไหมเนาะท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับ คือโอ๊ตก็ไม่แน่ใจว่าเวลาโอ๊ตไป ดูไบนะครับ มันก็จะผู้คนก็จะเยอะกว่านะครับ มันก็จะไม่สะดวกในการถ่ายคลิปนะครับ โอ๊ตก็เลยถ่ายคลิปที่นี่เลยนะครับ เป็นเครื่องบินลำเล็กที่บินสูงมากเลยทีเดียวนะครับ โอ๊ตเคยขึ้นสายการบินบางกอกแอร์ไลน์ไปแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ไม่ได้บินสูง เท่านี้นะครับ ก็จะเห็นพื้นดิน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสายการบินแบบระดับ เครื่องบินใหญ่ๆจะบินสูงกว่านี้นะครับ บินชนิดที่ว่าเราจะไม่เห็นพื้นดินเลยนะครับ แต่ตรงนี้ยังเห็นอยู่นะครับ แสดงว่าระดับมันก็จะต่ำกว่านะครับ แต่ก็เหนือเมฆอยู่ดีนะครับ เหนือฟ้ายังมีฟ้า กระเป๋าเดินทาง เอ้ยไม่ใช่กระเป๋า สะพายกระเป๋าเป้นะครับ โอ๊ตอยู่ข้างล่างข้างบนนะครับ ขนมไม่ได้แยกออกมานะครับ ก็อดกินขนมบนเครื่องเลยนะครับ ตอนแรกอะโอ๊ตเข้าใจว่าสายการบินระหว่างจังหวัดจะไม่แจกกาแฟไม่แจกอะไรนะครับ ที่เชียงใหม่ไม่แจกนะครับ สมมติว่าบินจากเชียงใหม่ไปภูเก็ตไม่แจกอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ได้ดื่มกาแฟของบนเครื่องนะครับ แล้วเดี๋ยวไปออสโล เพราะว่าโอ๊ตยังไม่ได้ทานอาหารเช้านะครับ ก็พอไปถึงที่ออสโลแล้วโอ๊ตกะว่า เพราะว่ามันจะพักเครื่องประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ โอ๊ตก็จะมีเวลาโหลดคลิป มีเวลา ทานหาร้านนั่งทานนะครับ แล้วก็จะมีเวลา เดิน Window Shopping นะครับ หรือว่าการเดินดูของโดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะครับ ตอนนี้เวลาที่เมืองไทย ตอนนี้โอ๊ตขึ้นเครื่องที่ 8:20 ใช่ไหมครับ เมืองไทยก็น่าจะประมาณบ่ายๆแล้วเนาะ เวลาโอ๊ตขึ้นเครื่องนะครับ ก็ต้องปิดโหมด เป็นโหมดเครื่องบินนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในโหมดของเครื่องบินนะครับ ก็ไม่ได้ปิดแอดมินนะครับ ก็ 50 นาทีนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเวลาขึ้นไลฟ์สดนะครับ หลายๆช่องก็จะขึ้นประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตก็จะพยายามปรับตารางในการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ นะครับ เพื่อที่จะให้ลงตัวแล้วก็ลงล็อกนะครับ แล้วก็เป็น มีพี่ๆนะครับ รุ่นพี่แนะนำนะครับ วันก่อนโอ๊ตไปช่อง พี่นาทีนะครับ พี่นาทีนะรู้สึกว่าจะขึ้น StreamYard นะครับ บอกว่าถ้าขึ้นไลฟ์ตรงเวลานะครับ ระบบมันก็จะเปิดการมองเห็นนะครับ และ FC ก็จะมาประจำนะครับ เพราะว่าทราบว่าเราขึ้นไลฟ์เวลาไหนนะครับ โอ๊ตก็ต้องไปเชียงใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ไปจัดตารางเวลานะครับ หรือว่าเอาเป็นรายการเที่ยงวันกันเอง เมื่อก่อนสมัยโอ๊ตเป็นเด็กๆนะครับ อยู่ม.ปลาย มีรายการเที่ยงวันกันเองนะครับ เป็นรายการที่เกี่ยวกับ นำครอบครัวมานะครับ พาครอบครัวมาเป็นรายการของ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคุณแซมยุรนันท์หรือว่าใครเป็นพิธีกรนะครับ คือ เป็นรายการที่เอา ดารานะครับ ที่เป็นครอบครัวนะครับ แล้วก็มีการเซอร์ไพรส์ มีการตอบคำถามต่างๆนะครับ เป็นการเล่นเกมกันนะครับ ก็รายการนั้นก็เรตติ้งดีมากเลยนะครับ สมัยก่อนเราจะติดดูทีวีใช่ไหมครับ แต่สมัยนี้เราติดดู YouTube นะครับ ก็โอเคก็อยากจะให้ FC ได้ดูนะครับน่านฟ้านะครับ ของประเทศนอร์เวย์นะครับ ซึ่งโอ๊ตไม่แน่ใจนะครับ คือโอ๊ตอยากจะทำคลิปน่านฟ้า หรือว่าบนเครื่องของดูไบด้วยนะครับ อาหรับเอมิเรตส์แต่โอ๊ตก็เคยตอนขามานะครับ โอ๊ตทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ FC สามารถดูคลิปย้อนหลังของระหว่างจากดูไบมานอร์เวย์ได้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะครับ แค่เป็นขาไปและขากลับเท่านั้นนะครับ โอ๊ตอยู่ส่วนของปีกพอดีเลยนะครับ เริ่มแล้วล่ะครับ เริ่มแล้วคุณลุงคุณป้านะครับ แกก็ทัก knitting นะครับ คล่องมากเลยนะครับ แสดงว่าแกก็ <clears throat> ถนัดนะครับ แล้วก็ชำนาญมากนะครับ ก็เหมือนคุณแม่เบเรสนะครับ คุณแม่เบเรส คุณแม่ของอีวานะครับ บางทีไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ดูทีวีด้วยอย่างนี้นะครับ ก็ถักไปเลยนะครับ คนนอร์เวย์นะครับที่มีอายุแล้วนะครับ จะนิยมถัก knitting เพราะว่า knitting ก็เอาไปทำเป็นแบบถุงเท้านะครับถุงเท้านอร์เวย์ก็จะ knitting เดี๋ยววันหลังโอ๊ตจะให้ดูนะครับโอ๊ตมี knitting นะครับ คนในยุคก่อนนะครับเขาก็จะนิยมกันโอ๊ตมีที่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็เคนเนตก็ให้ยืมนะครับ แต่โอ๊ตคืนให้เคนเนตแล้ว แต่ว่าของโอ๊ตนะครับมีอยู่ที่บ้านหลายถุงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคุณแม่เบเรตนะครับ แกก็ถักให้โอ๊ตนะครับ
God morgen, det er fra cockpit. Vi nærmer oss Oslo Gardermoen.
อ้าวภาษานอร์เวย์ถึงแล้วหรือนี่
Vi har fått tatt igjen en mesteparten av forsinkelsen, så vi er på bakken om 10 minutter. Vær vennlig å sjekke at setebeltet er fastspent. Og siste værrapport fra Gardermoen sier at det er overskyet og 9 grader.
ถ่ายติดคนกลัวว่าเดี๋ยวจะ
Jeg vil takke så mye for turen og ønske dere en fin dag.
เสียมารยาทแล้วก็
Good morning, your first officer.
ผิดกฎนะครับ
We are approaching Oslo Airport Gardermoen. Estimate landing in about 10 minutes. And just now the report scattered clouds, 9 degrees.
อื ม
Thank you for flying with us and have a nice day.
Thank you สำหรับนะครับFC นะ ครับ
Ja, da skal vi forberede kabinen for landing. Tyngre eiendeler som veier mer enn 1 kilo, for eksempel en bærbar PC, skal være plassert i
Hi. Thank you.
Do you want to throw this too?
håndbagasjen, og ladekablene kan kobles på setes USB-ladeport.
Oh, thank you.
Håndbagasjen skal plasseres under stolen foran deg eller i bagasjehylla.
ครับแอร์ โฮสเตสนะครับ
Vekt opp stol ligger nå bordet, og det skal også være fri utsikt gjennom vinduene.
ก็ มารับแก้วที่เหลือ
We are now preparing the cabin for landing.
ที่โอ๊ต ทานเสร็จแล้วนะครับ
Items heavier than 1 kilo, for example a laptop, must be safely stored in your cabin baggage, and USB cords must be disconnected from the seat charging ports.
ก็เป็นภาษานอร์เวย์นะ ครับ
Cabin baggage must be placed either under the seat in front of you or in the overhead compartment. Raise your seat back and table to the upright position. Furthermore, the window shades must be open.
ก็มีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่อยากจะเล่าแล้วก็อยากจะพูดคุยกับ FC นะครับก็รอลุ้นนะครับเวลาเรามาไลฟ์สดนะครับฝาก FC ที่กดติดตามแล้วก็ติดตามดูคลิปของโอ๊ตนะครับก็ฝากแวะเวียนมาให้กำลังใจโอ๊ตตอนไลฟ์สดด้วยนะครับแวะมากดไลค์
Just have to pull the table.
โอเค แวะมากดไลค์มากดแชร์นะครับกับ Subscribe ให้แล้วก็ในระหว่างที่โอ๊ตไลฟ์สดนะครับฝากด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจเยอะขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเฮ้ยเครื่องจะลงจอดแล้วเอาเป็นว่าโอ๊ตจะทำคลิปนี้จนไปถึงข้างล่างเลยดีไหมครับจนไปรับกระเป๋าเลยนะครับก็กระเป๋าโอ๊ตก็ loading นะครับมี2กระเป๋านะครับโอ๊ตมีกระเป๋าเดินทางมา1กระเป๋าใบใหญ่ใช่ไหมครับ20กิโลนะครับแล้วก็เทเรซ่าอีว่าใจดีนะครับโอ๊ตอยากเอาของบางอย่างมานะครับไม่ว่าจะเป็นของแต่งบ้านกรอบรูปต่างๆแล้วก็ของนะครับที่ระลึกหรือว่าเสื้อผ้าโอ๊ตบางส่วนที่อยู่ที่นอร์เวย์นะครับแบ่งมานะครับส่วนมากโอ๊ตจะเอาของที่ระลึกมาด้วยนะครับก็เลยมาอีกกระเป๋าหนึ่ง extra มี2กระเป๋าเดินทางนะครับก็จ่ายให้หมดเลยนะครับก็ได้ขอบคุณนะครับอีวาเทเรซ่าแล้วนะครับเนาะสำหรับการดูแลโอ๊ตในรอบนี้นะครับดูแลโอ๊ตทุกอย่างเลยนะครับทั้งที่พักอาหารการกินทุกอย่างนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็ในส่วนของกระเป๋าเดินทางที่ หนักเพิ่มขึ้นมาอีก20กิโลหรือว่าเป็นกระเป๋าใบที่2ครับเท่ากับว่าโอ๊ตต้องโหลดกระเป๋า2ใบนะครับต้องรอกระเป๋า2ใบณตอนนี้นะครับก็อาจจะช้านิดนึง
Cabin crew, take your seat.
นะครับ แต่ว่าถ้าไปถึงดูไบแล้วก็ไม่ต้องรอนะครับ สมมุติว่าลงไปข้างล่างแล้วนะครับ โอ๊ตก็ รอรับกระเป๋านะครับ แต่ โอ๊ตจะรีบไปโหลดทันทีเลยนะครับ โหลดขึ้นเครื่องของอาหรับเอมิเรตส์เลยทันที 2 กระเป๋านะครับ แล้วระหว่างไปแวะที่ดูไบนะครับ โอ๊ตก็ไม่ต้องรอรับกระเป๋าแล้ว ก็รอไปรับที่ปลายทางคือที่ภูเก็ต นะครับ แล้วระหว่างภูเก็ตขึ้นเครื่องที่ไปเชียงใหม่อย่างนี้นะครับ ก็กระเป๋าเยอะเลยทีเดียว นะครับ โอ๊ตจะ pause ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ เครื่องบินเริ่มลดระดับลงมาแล้วนะครับ อุ้ยเมฆเหมือนปุยนุ่นเลยนะครับ สวยมากครับ เห็นไหมเนาะ โอ้ เหมือนปุยนุ่นเลยนะครับ เหมือนขนมปุยฝ้าย ขนมที่เป็นแบบม้วนๆนะครับ อุ้ยฝ่ากลุ่มเมฆมานะครับตอนนี้ โอ้ เลิศมากเลยนะครับ เมื่อก่อนโอ๊ตก็ไม่ได้สังเกตอะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับ ข้างล่าง อ๋อโอเค ใกล้จะถึงนะครับภาคพื้นดินแล้วนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตไปถึงสนามบินก็ จะต้องโหลดรับกระเป๋ามาแล้วก็เอาไปโหลดนะครับพอโหลดเสร็จก็ จะมีเวลาว่าง4ชั่วโมงนะครับซึ่งโอ๊ตอาจจะ ไปทานข้าวทานร้านอาหารแล้วก็ทำคลิป นะครับ เพราะว่ามีเวลา4ชั่วโมงนะครับโอ๊ต plan ว่าโอ๊ตจะ นอกเหนือจากการเป็นแอดมินแล้วในระหว่างที่อยู่ในสนามบินนะครับก็จะ list รายการนะครับไอเดียต่างๆที่โอ๊ตได้รับนะครับ inspiration หรือต่างๆจดไว้นะครับ เป็นบันทึกนะครับโอ๊ตเตรียม เพราะว่า เตรียมมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้จดอะไรเลย <laughs> อยู่นอร์เวย์เที่ยวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เหมือนกับมาพักผ่อนเนาะแต่ว่าอยู่ที่สนามบิน4ชั่วโมงโอ๊ตก็จะได้มีเวลานะครับ list รายการ ต่างๆนะครับ ประชากรของนอร์เวย์ก็ยังมีเกษตรกรที่ปลูก ไม่ว่าจะเป็นข้าวบาเล่หรือว่ามันสำปะหลังเอ้ยไม่ใช่ มันอยู่นะครับ มันที่เอาไว้ทำขนมปังนะครับ เสียดายนะครับ ติดปีกนะครับ มันติดตรงปีกของเครื่องบินนะครับ ก็เลยอาจจะเห็นวิวได้ไม่ชัดมากนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ